พี่น้องกับผมกับสองบ่าวอีสาน
ผู้หนึ่งเห็นเป็นสาม
เอามาที่นี่
เออ โอ้ยลุ้นกันเกิน
แล้วมันไหนไปนำก็ต้องได้ไป
เออ
เอื้อยเพิ่นก็เลยเมื่อหาฉีดยา
หกสี่สองโอ้ยเลขรถผู้ใหญ่บ้านเบิดสุโต เออ งวดที่แล้วก็ออกแล้วไปนะครับ เลขเลขท้ายสามตัว นะครับสี่สองหก
เบิดก็ยังบ่ได้
เออเราได้หกสี่สอง
ทีมทีมพนาเบิดก็ยังบ่ได้
หกสี่สองเด้อบอกต่อๆกันไป นะครับงวดนี้สีร่มเจ้ามือ
อาจจะออกอะไรเดี๋ยวพวงหัวมันออก
อ่ะตอนนี้พบกับน้องรัตนาพรอุ๋งอิงนะครับ
ที่หลายที่ ลอง
ขอบคุณค่ะ
ลำถวายป่ะ
เตยเพลงใดบ่
พระรานชัย
เอิ้นฮักก่อนบ่ได้บ่จ๊ะ
วันนี้เราอุ้มมือสั้นเนี่ย ไหนพรุ่งนี้น้ำด้วนเหรอยิ้มง่ามเลย
เป็นหยังคือสั่งกับฟูมามุมมาทั้งนั้น
อันหอบฟันก่อนบ่ค่ะ
<laughs> ขอฟันมาก่อน กีแลนไปหาถูกอยู่วัดนะครับผมมีเปิดจุดแล้ว ปูกับ มาแล้วพี่น้อง
มือแหวกผ้าม่านน้ำตาไหลผ่านลิ้นสองพวงแก้มสาดสายตามองแนมแนมแนมแล้วก็บ่เห็น พี่
ร้องสด
อยู่ใส่เด้นอคือบ่มาพอกันหน้าเวทีน้องท่าแห่งใจ อยากเห็นหน้าพี่ฮอดอุ่นปีนี้ อายไป อยู่ไส ก่อนไหมยะ สอดส่องสายตา จนแขนขาละลอยหอดบ่เห็นลาจอยนางเอกน้อยสิ้นหวังละน้อง ให้นางทาลุกขึ้นหันมาไอายส่งยิ้มรอ จนน้ำตาไหลคอเมื่อนี้นอรออายบ่เห็น นางสาดกระเซ็นใจเป็นวีวอนวีวอนหัวใจออกหอนคือถือก้อนขี้ทานไฟลนสำนักเอกน้อยผู้ใดสิคอยเอาใจมาปอน วันนี้นอน้องหัวใจล้นคือพอแต่คน เคยให้ แรงใจ ลำบ่ได้เอามือถือไม้ใจน้องจนสั่นลำบ่ได้เอามือถือไม้ใจน้องจนสั่นสายลมเวิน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 หนาวสวรรค์อยู่เรื่องหานวันคิงไอ้บ่สิ่งใจซองมาหาวาสนาเฮาน้อน้องสำนางเอกน้องน้องยังด้อยกว่าเขาอยู่พี่เสียงก็พอสำนีหน้าก็พอสำต้องหากนะ แต่บ่เป็นหยังสาขาของเฮามันด้อยเอ้ยแล้วไปลอยลอยทิมนางน้อยให้คอยหามหอย บ่คือตวละไอายจังมากไอายจังสอนนางเอกใหญ่เจ้าติดอ่อนตอนเอาตอนเอาตอนอ่อนสอนนำเขา
การหางเครื่องขาดเขาก็จับยายกินใส่เลยล่ะ
อยากเศร้าลำถึง อ่ำแต่ยังมีนางข้างหน้ารออยู่ที่สู่แห้งไว้บ่นอใจคือมาทอน้ำตาไหลผู้บ่ลำบ่แลบ่สู้น้องขอละน้องคอยท่าอยู่ให้ขึ้นมาอยู่ แรงใจให้แน่ ให้นางลานางลาอายนางลานางลาลืมอายเขาบอกว่าไงเด้อลาลืมง่ายฝ่ามาพา เป็นสีสะเกตบ้านนอกบ่ห่างบ่ไหลลางแม่นหักชายอายเป็นพี่น้องกันสิทาถ้าตัดกันมาน้องกันสิก่อนเคียเป็นคนน้องบ่ได้อายมาเด้อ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 ละมาเด้อมอมอายมาฟังน้องแม่นโอลำอย่าใจดำกับนางเอกหน่อยส่งเสียงลอยก็ลอยไปหาอายเอิ้นคนของใจให้คืนคง ให้คืนคงเออ ย่าพูดวันอยู่พูดเดียว
รับข่อยก็โยงยาง
สวัสดี เอฟ ซี ทางไลฟ์สดด้วยนะคะ
อันเบิ่งก็ถือจังหวะอยู่ติ
สวัสดีสามพันคนค่ะ
อันข่อยก็โยง มุนเบิดเขาไล่ออกพอดี ไล่ออกไปไกลๆ
สาธุขอให้ลู ดังๆอีกเด้อปู่
มือไฟมือหยังแบบจำโอ้ยข่อยสิไปเฮ็ด
เด็กตา ดำดำกอดวุฒิมสามจบกศน ภาพจำคือหน้าแม่พอ กับน้องที่ยังลำบาก ออกเดินตามฝันเพื่อหวังสักวันให้คนที่ฮักได้มีที่พึ่งที่พัก มีชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่พอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างชาม
แบตตัดพี่น้องเมื่อกี้นี่
บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำให้เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลังเทื่อมี
ต่อต่อ
เอฟ ซี นำเขา
เฮ้ยฟังแล้วขนลุก ฟังแล้วก็ขนลุกพี่น้องเอ้ย
หอบเอาความฝัน มาจบอยู่หลังห้าน เหมือนฟ้า บันดาล อันเมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง ทั้งนี้ใจ คงยืนงงพอหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีหลาพอลำพอลองได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างชาม
ไม่ยังล่ะ ไม่ยังล่ะ
บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำให้เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลังเทื่อมี เอฟ ซี นำเขา กราบลงตักลุงป้า เอาซอยเชียร์หลานสาวผู้หอบฝัน มาลัง
เบิ่งไปนำขนลุกไปนำพี่น้อง
เออ